สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้าๆของวันนี้นะครับเนาะ ก็มาพบกับบรรยากาศตอนเช้าๆของวันนี้นะครับเช้าตรู่เลยนะครับเช้าตรู่นะครับก็พาน้องลักกี้นะครับหาเลาะกินหญ้านะครับ ข้างทางที่อยู่ที่พักของน้องลักกี้นะครับเนาะตอนกลางคืนนะครับผม นี่ก็ เป็นบริเวณที่น้องอยู่นะครับตอนกลางคืนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะ เรากินหญ้านะครับอยู่ข้างหน้านี้นะครับ หากินเองก่อนนะครับลักกี้วันนี้นะครับเนาะหากินหญ้านะครับ เดินกินหญ้านะครับกับยางรถคู่ใจของน้องด้วยนะครับเนาะ ก็เดินเล่นทุกๆวันนะครับเดินเล่นทุกๆวันนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ไปอยู่ในป่านะครับยังไม่ได้ไปอยู่ในป่านะครับเพราะว่ายังเช้าอยู่นะครับยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับยังไม่ร้อนนะครับเนาะ ก็พาน้องเดินเล่นแถวนี้ก่อนนะครับเดินเล่นแถวนี้ก่อนนะครับเนาะ เป็นบรรยากาศตอนรอบๆนะครับรอบๆที่พ่อควานอยู่นะครับกับลักกี้นะครับตอนกลางคืนเนาะ วันนี้ก็จะหนาวหน่อยนะครับวันนี้ครับไม่ได้อาบน้ำให้น้องเลยนะครับวันนี้นะครับผมยังไม่ได้อาบน้ำให้น้องเลยนะครับเนาะ ดูขาก็เขี่ยไปด้วยนะครับหาของกินไปด้วยนะครับ เรากินหญ้าไปเรื่อยเลยนะครับเนาะ <coughs> นู่นครับเพื่อนๆอยู่ทางนู้นก็มีนะครับอยู่ไกลๆกันนะครับก็มีหลายเชือกหลายตัวเลยนะครับนู่นนะครับ จะเดินไปทางไหนอีกเนาะวันนี้นะครับลักกี้นะครับ เดินเล่นนะครับเดินเล่นตอนเช้านะครับพอวันก็ปล่อยนะครับปล่อยเป็นอิสระตอนเช้าๆนะครับเราไม่ได้ล่ามไว้นะครับเนาะ เพื่อนๆก็อยู่นู่นเลยนะครับไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะอยู่ทางโน้นนะครับโน่นนะครับ เดี๋ยวก็คงได้เดินเล่นมั่งนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะ ไปถูต้นไม้แล้วนะคุณครับ <coughs> คันหรือเปล่านะครับลักกี้นะครับคันนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยกินหญ้าก่อนนะครับเป็นนี้ครับผมปล่อยกินหญ้าอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปอยู่ ที่อยู่ตอนกลางวันนะครับถ้าอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับอากาศร้อนนะครับตรงนี้นะครับเนาะ เป็นที่นอนของน้องตอนกลางคืนเฉยๆนะครับตรงนี้นะครับผมเนาะ ถ้ามีโรงช้างแล้วก็จะให้น้องอยู่ตัวแถวนี้นะครับอยู่ ตรงที่ตรงนี้นะครับเนาะตอนนี้ก็กำลังจะ รวบรวมคะแนนนะครับเพื่อที่จะ สร้างโรงให้น้องนะครับเนาะ ไปอีกแล้วนะครับ กินเสร็จก็เดินไปเลยนะครับนะครับ ไปทางไหนนะครับจอดก็วางไว้นะครับ วางไว้นะครับของกินนะครับหาของกินก่อนนะครับ ไปต่อนะครับไม่มีของกินก็เดินต่อนะครับดูนะครับ มามา มามามาวิ่ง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  ตอนนี้ก็พาน้องอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ครับผม ก็ตอนเช้าตรู่เลยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาเข้าป่าแล้วนะครับนี่ก็เป็นป่าชุมชนนะครับ เป็นสถานที่ที่ต้องไปพาช้างไปไว้ใต้ร่มไม้นะครับเนาะ ออกเดินเล่นนะครับ ยังไม่เจอเพื่อนๆเลยนะครับวันนี้นะครับเนาะ อาบน้ำซะสวยเลยนะครับวันนี้นะครับสะอาดสะอ้านแล้วนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ <coughs> มานี่เร็วมาเร็วมา นี่ก็เดินเล่นนะครับเดินเล่นนะครับตอนเช้าของวันนี้นะครับ ก็ต้องอาบน้ำให้น้องทุกวันอยู่แล้วนะครับลักกี้นะครับเนาะตอนเช้าๆนะครับ ตัวดำเลยนะครับ ปล่อยไปแล้วนะครับปล่อยเลยนะครับปล่อยไปทางที่อยู่ตอนกลางวันนะครับผม อ้าวแวะไปไหนแล้วนะครับหนุ่ม อ้าวลักกี้จะทำอะไรนะครับ หาของกินนะครับมากินนะ <coughs> ออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับทุกๆเช้าของลักกี้นะครับผม ตอนนี้ก็วิ่งเลยนะครับวิ่งแล้วนะครับ ควานก็วิ่งนำหน้าก่อนนะครับ ดูลักกี้อยู่นู่นเลยครับนู่นนู่นนู่น เอาวิ่งมาแล้วนะครับ เอาวิ่งทันพ่อควานหรือเปล่านะครับพาวิ่งนะครับวันนี้ นู่นนู่นวิ่งมาแล้ว วิ่งเร็วมากเลยครับมาแล้วครับนู่นนะครับ ตุยนุ้ยมาเลยนะครับ เดินก่อนดีกว่านะครับ วิ่งก่อนนะครับ ดูมาแล้วนู่น เห็นแต่ตัวมาเลยนะครับ วิ่งมาแล้วนะครับนู่นครับ มาเข้าป่าแล้วนะครับตอนนี้ครับผม เร็วนะเร็วมากๆเลยนะครับ พอแล้ว โอ้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว หาจอดก่อนลูกเหนื่อย หาไม่รอแล้วไปแล้วท้อเลยนะครับนู่นนะครับหาไปต่อแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม ออกมาวิ่งตอนเช้าเลยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากครับผม